เห็นไหมไว้ ฝาวะครับ ผมก็จะมองว่าคำว่าไว้ฝาวะมันก็เหมือนกับการที่ เจ้าของภาษาเนี่ยที่เวลานำเสนอภาษาเนี่ยเจ้าของนะไม่รู้นะผมไม่ได้ไปใช้เรื่องนี้กับใครนะ ไว้ฝาวะก็คือไว้ถูนั่นเองครับ เป็นคนที่มืดบอดทางอะไรครับ ทางความสวาเนี่ยมืดบอดแล้วครับ ไว้ฝาวะเพราะอะไรครับเพราะยังหาตัวอะไรครับฝาวะไม่เจอ ถามว่าแล้วพิธีธรรมคืออะไรครสคืออะไรคือการใช้ครับ นี่ใช้เรียบร้อยแล้วครับ ถามว่าใช้อะไรก็พิจารณานอคอของฝาวะ จนหมดสิ้น จนหมดสิ้นฝาวะ เห็นไหมครับ พอหมดสิ้นสาระก็เอามาเทสดิครับเพราะเรารู้แล้วนี่ว่าเอ้ยเราพิจารณาหมดแล้ว ดูซิว่าเวลาเราเอามาใช้จริงอะครับมันใช้ยังไง เห็นไหมครับพอใช้จริงก็ดังเช่นว่าเนี่ยดูดดึงดึงดูดนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปก็เอามาใช้แล้วถามว่าถ้ายังหาฝาวะอยู่อ่ะเห็นเปล่าว่าบอกว่าไว้ฝาวะ หาอยู่ก็แสดงว่าไว้ถูแล้วครับ งงไหมเนี่ย ก็เอาไว้ถูสิครับทีนี้มันถูก็มืดบอดสิครับเห็นไหมครับ แสดงว่าไม่ไปไหนเช่นเดียวกันอันนี้ก็น่าเห็นใจน่าเห็นใจอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะกระตุ้นให้ยังไงแล้วก็นี่กระตุ้นด้วยภาเสียงที่ว่านี้เนาะโอเคก็ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่มีชีสนะครับแสดงว่ามาใหม่นะครับ ไม่มีโรงเรียนนะครับโรงเรียนไปเรียนหาที่เรียนเอาเองนะครับที่นี่ไม่ได้เรียนนะครับ ไม่มีนะฮะ โอเค จบเนาะ ไว้ถูไว้ถูเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นใครเวลาเราเจอใครอีกว่าไว้ฝาวะบอกเออนั้นก็ไว้ถูแล้วมืดบอดอย่างนั้นน่ะงั้นก็อยู่อย่างนั้นน่ะอยู่คนเดียวไปนะครับ ดีกว่าเขียนอย่างนี้นะเขียนไปลบไม่ดีกว่าเนี่ยไปลบนี่ไปลบตัวนี้ ไปลบ ดูนะครับไปลบ ไป นี่ ไปลบ เห็นไหมครับ ยังซีดีสักกว่าชัดเจนเนาะโอเค น่าเห็นใจน่าเห็นใจ น่าเห็นใจอ่ะนะจุดจุดจุดว่าทำไมถึงมีจุดจุดจุดแบบนี้นะครับ ฟังให้ดีนะถ้าใครรู้ว่ามันคืออะไรจุดทศนิยมอ่ะ น่าเห็นใจจุดจุดจุดทำไมถึงได้มีแบบนี้จุดจุดจุด งงไหมเนี่ย น่าเห็นใจจุดจุดจุดที่ได้มีจุดจุดจุดแบบนี้ เห็นไหมครับ